แซนวิศาพัชถอนฟ้องแม่แตงโมเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านเผยเหตุผลชัด จากกรณีที่ก่อนหน้านี้แซนวิศาพัชได้ยื่นฟ้องนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่แตงโมคุณแม่ของ แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์พร้อมกับพวกอีกสองคนในกรณีแจกเอกสาร ที่มีข้อความบิดเบือนให้แก่สื่อมวลชนเมื่อวันที่สองมีนาคม ที่ผ่านมาจนทำให้เกิดความเสียหายและเสื่อมเสียโดยตัดสินใจเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ล่าสุดวันนี้วันที่สี่กันยายนหกหกเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์พร้อมทนายความพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์หรือทนายตุ๋ย ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีที่ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีแซนฟ้องคุณแม่หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวหมิ่นประมาทยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือข่มขู่เจ้าหน้าที่รัฐ ทนายพรศักดิ์เผยว่าวันนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องโดยหลักต้องไต่สวนไปตามกระบวนการ แต่วันนี้แซนตั้งใจที่จะถอนฟ้องในส่วนของคุณแม่ส่วนจำเลยทั้งสองคนต้องไต่สวนต่อไป ขณะที่คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องปากแรกในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ซึ่งปากแรกน่าจะเป็นคุณแม่ด้านแซนเผยว่าการถอนฟ้องในครั้งนี้ตนคิดว่ายังไงก็เป็นคุณแม่ของแตงโมและตนคิดว่าบุคคลมีภายนอกปั่น ไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้นกับคุณแม่เพราะคุณแม่ไม่น่าจะคิดเองได้น่าจะมีคนดำเนินการบอกให้คุณแม่ทำอาจจะไม่ได้เกิดจากการกระทำของคุณแม่จึงดำเนินการถอนฟ้องดังกล่าว